ขนมข้าวโพดนะจ๊ะ วันนี้เราจะไปทำขนมข้าวโพดกันค่ะ คุณสาซื้อข้าวโพดมาจากตลาดให้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะเอามาทำขนมโบราณนั่นคือขนมข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดที่ซื้อมานะคะ เราจะเอามาปั่นก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำไปเล็กน้อยนะคะ ปั่นข้าวโพดให้เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำแบบนี้ไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราจะเอา น้ำข้าวโพดที่เราปั่นนะคะ เอามากรองกับผ้าขาวบางก็ได้หรือกับตะแกรงก็ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าลองใช้ตะแกรงดูนะคะ น้ำข้าวโพดค่อนข้างจะหยดช้ามากๆเลยค่ะ ทำแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วแม่ค้าก็มาลองเปลี่ยนเป็นผ้าขาวบางบ้างค่ะ อันนี้เราใส่เป็นผ้าขาวบางนะคะ เทข้าวโพดที่เราปั่นลงไปเลยจ้า เทลงไปให้หมดเลย หลังจากนั้นเราก็เอามาบีบเอาแต่น้ำข้าวโพดนะคะทุกคน บีบไปด้วยแรงๆเลยค่ะ บีบให้น้ำข้าวโพดเขาออกให้หมดนั่นเองจ้า น้ำเขาก็ออกมาได้ตั้งครึ่งหม้อเลยนะคะทุกคน น้ำเขาก็สีนวลแล้วก็สีสวยมากเลยจ้า นี่ก็คือน้ำข้าวโพดที่เราได้นะคะทุกคน เรามาทำการปรุงกันค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเติมแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า ข้าวโพดที่คุณสาซื้อมาให้เป็นข้าวโพดหวานหรือเป็นข้าวโพดแป้งนะคะ เราใส่แป้งไปเล็กน้อยพอค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนวดนวดเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ไปเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมกะทิด้วยนะคะ ให้เขามีความมันกับความหวานนั่นเองจ้า ใส่กะทิลงไปเยอะๆเลย หลังจากนั้นคนให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมตั้งเตานะคะ ทำการกวนขนมโบราณค่ะ อันนี้แม่ค้าทำครั้งแรกนะคะ ยังไม่รู้ว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ กวนลงไปให้มันหนืดๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เรากลัวว่าก้นเขาจะไหม้นะคะ เราจะกวนด้วยไฟกลางๆก็พอค่ะ กวนให้เขามีความเดือดเดือดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พอเขาเดือดเดือดมา เราก็ทำการปิดเตาได้เลยจ้า หลังจากนั้นเราก็มาเทใส่แม่พิมพ์เลยค่ะ นี่คือมะพร้าวนะคะ เอาโรยเกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เขามีความเค็มปะแล่มปะแล่มนั่นเองจ้า ว้าว พอเย็นออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน มันไม่ค่อยเนียนนะคะ แต่ว่ารสชาติมันก็โอเคอยู่ค่ะ เราจะใส่มะพร้าวลงไปข้างบนเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ แม่ค้าคิดว่าแม่ค้าน่าจะใส่แป้งน้อยนะคะ เขาก็เลยแตกออกมาไม่ค่อยสวยค่ะ แต่รสชาติอร่อยมาก